เช็คไหมเช็คไหม เช็คไม่เช็คแล้วเขาจังเอาโดน2คนคู่เลยครับตรงนี้ยังแปะลาวดอฟซิกแซกออกไปได้อีกฝั่งหนึ่งแต่ตรงนี้ปาดทันบึ้มแล้วเกิดมาขอหน่อยเอาคืนหน่อยโบนัสเหลืออากาเซียคนเดียวเรา3คนลุมดิครับลุมดิครับลุมดิครับเก่งไม่กลัวเราอยู่เยอะครับ
อากาเซียคนเดียว
แล้วเจอหน้าอีกแล้วอากาเซียดีบูมเล่นอยู่กับโบนัสอากาเซียจะเด้งเลือดแต่ว่าได้ปิดสกอร์อากาเซียไปก่อนแล้วมีเทสเอสมาเทสบอกเอ๊ะจะซิงยังไงไม่ไหวแล้วบึ้มมาเรายังไหวแล้วครับวนไปถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ
ช่วยไม่ทันครับ เอาแล้วฮะงงแล้วฮะข้างบนก็ต้องกันตอนกำลังจะเกิดครับแล้วได้ป้อมฟรีเฉยเลยฮะ
โอตาเวท คนเนียน พูดเบรกเพจเจ็บเขาจะบีบเบรกเพจแล้วมาทางตายพร้อมฟิงเกอร์งัดเลยครับอากาเซียยังมีเฮลิเคนวอลในดอกสุดท้ายเบรกเอาไว้แล้วเขามาสุดซอยเลยครับทางด้านของทีเอสมาสิงใส่ไว้แล้วต้นออกยังมีโฟร์สเวตหรือร้อยกะลิเข้าไปเล่นอยู่แต่โฟร์สเวตจะล่วงเหมือนกันแล้วโฟร์สเวตล่วงไปแล้วครับทีเอสยังเหนียวแต่ว่าโบนัสก็เก็บได้แล้วบอลเลโตรงนี้ตอดออกมา
แล้ว ระวังนะครับ
บึ้มมาสับ
สับท้อง
ของสับหน่อยสับสนหรือเปล่า3-3แล้วเนี่ยโบนัสขอโชว์หน่อยโอ้แลกแทงกันตรงนี้เหลือกระเซียกระเทียนแล้วได้มาครับเหลือเพียงแค่โบกาคนเดียวในบ้านแล้วมีอาคาเป้กับดีบูมจะไปจบเกมแต่ขอไล่โบกาก่อนได้ไหมปัดควงปัดควงปัดควงเอาอาคาเป้เข้ามาออกไปแล้วแล้วยังรอดอยู่
อากาเซีย ยังมีบรรยากาศดีอยู่ครับ
ยังตีอยู่โบกะยังแข็งแต่ว่าเราตีบ้านแล้วจบเกม 2-0 ได้มาอีกหนึ่งคะแนนสำหรับ PSG Esport ครับ